คำเตือนร้านเขาบอกไว้ว่าพริกเผ็ดมาก ดูป้าย อิ่ม คำใหญ่อย่างนี้เลยไหม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกันอีกครั้งนะคะพบเจอกันเช่นเคยค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสายด่วนชวนแดกค่ะ และเช่นเคยค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณข้างนอกนะคะเรามาที่ย่านเสนานิคมหนึ่งเราอยู่กันที่ร้านชื่นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาที่นี่อร่อยไม่ต้องปรุงนะคะอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือของจริงค่ะถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือไม่มีเรือคือไม่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะอย่าดัดจริตตั้งเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> อันนี้เราอยู่กันที่ร้านชื่นก๋วยเตี๋ยวเรือเสนานิคมหนึ่งเราจะมาดูก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดดวงพวงองุ่นมากนะคะก็ราคาเขาบอกว่าย่อมเยามากร้านนี้ข้อดีคืออร่อยไม่ต้องปรุง โอเคนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้ก๋วยเตี๋ยวครบแล้วนะคะแล้วก็บริการน้ำร้านเขาก็มีน้ำสมุนไพรด้วยนะนี่จะเป็นน้ำเก๊กฮวยนะคะแก้วละยี่สิบบาทมีน้ำมะตูมด้วยนะคะน้ำอ้อยก็มีนะคะทุกคน เมนูมากมายหลากหลายเลยนะคะ คำเตือนร้านเขาบอกไว้ว่าพริกเผ็ดมากดูป้ายมารับประทานกันเลยนะเพราะว่าเราถ่ายรูปลง ไอ จี ลงสตอรี่กันหมดแล้วนะคะเราจะมาชิมกันเลยนะทุกคน อันที่เราสั่งนี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะร้านเขาจะมีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยไม่ทานหมูไม่ทานหมูหรือไม่ทานเนื้อกรุณาแจ้งให้ชัดเจนนะจ๊ะ
อืม
อืม ข้าวหมูดีมากเลยอ่ะ คำใหญ่อย่างนี้เลยไหม แซ่บมากเลยคุณผู้ชม
เป็นไง
ดี ทำได้ผ่านไป ทางนี้จะลองทำแบบไม่ใส่แคบหมูบ้าง มีหนุ่มถ้วยบริการด้วยนะจ๊ะ น้องการ มาเราลองมาทานแบบ ไม่ใส่แคบหมูนะจ๊ะทุกถ้วยหนูยังไม่ได้ปรุงนะทุกคน คำใหญ่ๆ อืม
หมดแล้วนะครับสองจาน
อร่อยจริงๆนะคุณผู้ชม ว่าบาป <laughs> นึกว่าจะแน่นะคะอีดอกสั่งมาหกถ้วยแดกไปได้แค่สามถ้วย อิ่มนะคะถ้าเปิดกินต่อไปถ้วยที่สี่ก็ได้แต่คงไม่หมดแน่นอนนะคะอย่างคำเตือนที่เขาบอกว่าพริกร้านเขาเผ็ดมากจริงๆนี่ฉันไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะพริกเผ็ดจริงๆมาแล้วก็จะมาแก้เผ็ดด้วยขนมครก <laughs> ไม่ใช่ขนมถ้วย <laughs> ขนมถ้วยอืม
ขนมถ้วย
ถ้าเผ็ดแล้วก็กินต่อได้เลย แก้เผ็ด อร่อยมากเลยอ่ะหน้ากะทินุ่มมากเลยอ่ะ อิ่มมากคุณผู้ชมวันนี้ก็ไปหมดไปหกถ้วยนะคะแล้วก็แคบเจียวอีกสองขนมถ้วยอีกสอง น้ำอัดลมสองน้ำเก๊กฮวยหนึ่งแดกเยอะมากมึงไม่ต้องมองหาอนาคตของความผอมหุ่นมึงหรอกค่ะถ้ามึงจะแดกเยอะขนาดนี้อีดอก ไม่ต้องมาวิงวอนหาคนที่จะมาชอบ <laughs> การันตีได้เลยนะคะถึงความอร่อยนะคะและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะบอกไว้เลยนะเผ็ดมากอย่าปรุงเพิ่มนะคะแล้วก็จะสั่งกลับบ้านอีกเช่นเคยนะคะเพราะว่าเป็นคนใจดีใจบุญชอบเผื่อแผ่นอกจากหน้าตาเราจะดีนะคะสันดานเราก็ต้องดีด้วย <laughs> น้องคะ เส้น <laughs> เส้นไหมคะ โอเคนะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวนะคะที่เราจะซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านนะคะสำหรับใครสนใจนะคะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะมาได้ที่เสนานิคมหนึ่งนะคะร้านชื่นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอ่ะน้องพลอยนะคะอันนี้คือน้องพลอยนะคะแม่ครัวของเรานะคะประจำร้านชื่นก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะเดี๋ยวฝากร้านหน่อยแล้วกัน
ร้านเปิดทุกวันนะคะ เปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะ
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะมาหกโมงไม่ได้กินนะคะได้กินเศษโต๊ะนะคะหรือถ้าใครที่อยู่ในแถวกรุงเทพเนาะแล้วมารับประทานเองไม่ได้ไม่สะดวกมาก็ทางร้านเขามีบริการ
แกร็บฟู้ดค่ะ
มี GrabFood นะสั่งได้ทาง GrabFood นะอ่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องพลอยมากนะคะที่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆให้รับประทานนะคะวันนี้อร่อยมากอาหารเยอะแยะนะคะไม่ใช่อาหารเยอะแยะเครื่องดื่มก็มีไอติมก็มีขนมถ้วยก็มีแคบหมูคือรสมากนะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณค่ะ
มารับประทานตามดิฉันกันนะคะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสายด่วนชวนแดกด้วยนะคะและอย่าลืมแฟนเพจ Facebook สายด่วนชวนแดกนะคะเข้าไปร่วมทำกิจกรรมสนุกสนุกกันนะคะใครมีร้านดีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนอยากให้ไปรับประทานหรือทำการรีวิวนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้ทั้งในแฟนเพจแล้วก็ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะไปทำอะไรจะไปรีวิวอะไรให้ดูนะคะรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะลาไปกับน้องพลอยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย แค่นี้ค่ะ